สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ยังไม่สามารถที่จะเกิดรอบสัญญาณใหม่ เพราะว่าอยู่ในรอบของการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ เมื่อวันก่อนนะฮะตรงนี้เราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุด โดยเปอร์เซ็นต์การลงจะมีในระดับหนึ่งผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งที่เป็น doji ไปนะครับนะทางแท่งที่ต่ำกว่า ส่วนเมื่อวานนะครับเป็น Action Market นะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อแต่กำลัง confirm ว่าอยากจะขึ้นนะฮะกำลัง confirm ว่าอยากจะขึ้นแต่นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของเขาอยู่ในโซนที่เรียกว่าโซนสูญญากาศนะครับนะฮะมีโอกาสจะขึ้นโดยมีเปอร์เซ็นต์การขึ้นจะมีกึ่งกึ่งอยู่ในโซนสูญญากาศก็แปลว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นั่นเองนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่านะครับเขาก็ยังอยู่ในการพักตัวนะครับอยู่ในการพักตัวของอ่าฝั่งขาขึ้นอยู่นะครับยังไม่เดินทางไปทางไหนหรือเรียกว่า break out break down อะไรก็แล้วแต่นะครับทำไมกราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีนะครับก็ หลายสัปดาห์แล้วนะฮะสองสัปดาห์แล้วนะฮะก็เพราะว่าตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะคงที่ด้วยกลไกเบื้องต้นของตลาดใช่ไหมฮะเมื่อมีแรงซื้อไม่มีไม่มีแรงซื้อแรงขายหรือว่าแรงซื้อแรงขายพอๆกันลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะไม่ไปไหนไกลเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นในระยะใกล้อาจจะมีการขยับอยู่ในกรอบนะฮะกันมีในกรอบนะอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับสำหรับกรอบ Money Management ก็เยอะนิดนึงเนาะใน time frame นี้นะครับนะกดกดไปก็เกือบเกือบ สามหมื่น เอ็ม นะครับนะนะฮะ เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะหรือว่ากำลัง confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับแต่ยังไม่ขึ้นนะครับแค่ confirm นะฮะกำลัง confirm เป็นสัญญาณอยู่นะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่สี่ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับเมื่อวันก่อนเอาวันก่อนโน้นนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ากำลัง confirm ว่าอยากจะขึ้นมีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์แต่นะครับการขึ้นครั้งนี้นะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับทำให้กราฟนะ <coughs> รอบสัญญาณนี้นะฮะเดินทางมา สิบห้า แท่งนะฮะราคาที่ดีที่สุดก็เกือบ ห้าพัน จุดนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ต่อก่อนนะฮะขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับเพราะว่านะฮะเขายังคงไม่เกิดรอบสัญญาณใหม่หรือว่าไม่สร้าง pattern ที่ถูกต้องนั่นเองนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางอันนี้มาสาม week แล้วนะครับเป็นหลุมๆเนินๆก็คืออยู่ในกรอบที่เป็น sideway ออกข้างอีกอย่างหนึ่งด้วยความสัมพันธ์ระหว่างแท่งเทียนกับเส้น อี เอ็ม เอ ของเรานะครับเข้าขนานไปเลยนะฮะขนานเส้นแนวจิตวิทยาเกือบทุกเส้นเลยนั่นก็หมายความว่านะครับเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ออกข้างค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวทำไมกราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีก็เพราะว่าตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายตามกลไกมีพอๆกันนะฮะเมื่อแรงซื้อแรงขายในตลาดมีพอๆกันนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะไม่ไปไหนไกลด้วยที่เป็นโมเมนตัมแรงซื้อแรงขายนั่นเองใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับในระยะใกล้อาจย่อตัวลงได้ก่อนนะครับอาจมีการเบรกย่อก่อนสักพักหนึ่งอาจจะมีอยู่ในแนวเส้นจิตวิทยาสีแดงของเราก่อนนะครับอาจจะขยับตัวไม่เยอะเพราะว่ามีโอกาสที่จะเดินทางต่อค่อนข้างจะเยอะนะครับนะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้ไกลได้นะครับ นะฮะแบบนี้นะครับส่วนในระยะใกล้ก็บอกอยากจะลงได้อีกนิดนึงเนี่ยแต่อยู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับแบบนี้นะฮะยังมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางเป็นเนินๆเนาะเป็นเนินๆอันนี้ก็เป็นแค่เป็นโมเมนตัมแบบขาขึ้นเล็กๆเท่านั้นนะครับยังไม่เดินทางเพราะว่าอันนี้ติดเส้นแนวจิตวิทยาสีแดงของเราเลยทีเดียวนะครับทำให้เกิดได้แค่เนินเนาะนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงมาหน่อยนึงแล้วนะฮะแรงขายนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นยังไม่สามารถที่จะเดินทางเป็นรอบสัญญาณใหม่ได้นะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้นะฮะหากเราจะ ดูต่อนะครับหากเราจะดูต่อตอนนี้นะครับแรงขายก็ค่อนข้างจะก่อตัวเพิ่มขึ้นทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟอยู่ในช่วงที่เป็น break out นะครับ break นะฮะ break นะครับไม่ใช่เดินทางนะครับเป็นการ break นะครับหากเราจะ นะฮะวางแผนในการเทรดนะครับก็คือหาโซนคาดการณ์ที่จะ buy ตามลักษณะการเคลื่อนที่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นโซนคาดการณ์นะครับส่วนบริเวณข้างล่างนะบริเวณข้างล่างใส่กรอบสองอันนี้ นะฮะตรงนี้ก็จะกลายเป็นนะฮะ เอส แอล zone เนาะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้ข้างบนก็จะกลายเป็น ที พี zone เพราะว่าอะไรเราถึงจะมองเป็นนะฮะมีโอกาสที่จะเดินทางต่อก็เพราะว่านะครับปัจจัยกระทบค่าเงินนะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินในอ่าวันนี้นะครับนะฮะส่งผลนะครับหรือว่าคาดการณ์ว่านะฮะมีโอกาสที่จะทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นถูกกดนะฮะถูกกดนะครับถูกกด แล้วปัจจัยอีกอันนึงนะครับในวันนี้ก็ ส่งเสริมให้ค่าเงินดอลลาร์นะฮะมีโอกาสจะแข็งค่าขึ้นดังนั้นนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับปัจจัยที่กระทบค่าเงินค่อนข้างจะ สวนทางกันนิดนึงนะฮะสวนทางกันนิดนึงดังนั้นนะครับกราฟ สมการทองคำของเราจะต้องคงอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจะกว้างนิดหนึ่งนะฮะกรอบ Money Management ใน Time Frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงเยอะเลยทีเดียวนะครับนะฮะค่อนข้างจะเกือบเกือบ เจ็ดพัน หกพัน เจ็ดพัน จุดนะครับนะฮะ เอ็ม เอ็ม ตามระบบนะครับไม่ใช่ว่า เอ็ม เอ็ม ไปเรื่อยนะครับแบบนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเห็นไหมฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับเขาเป็น pattern นะฮะเรียนไปแล้วนะฮะเป็น pattern ขาขึ้นพักตัวนะครับแล้วก็เป็น pattern trend ขาลงแล้วกรอบพักตัวอยู่ตรงนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นตอนนี้นะฮะกำลังรอ demand zone นะครับรอ demand zone เมื่อรอ demand zone เกิดขึ้นนะครับ signal หรือว่าสัญญาณจะมานะฮะสัญญาณจะมาเองแล้วค่อยตัดสินใจตามสถานการณ์ที่ณเวลานั้นที่เป็น real time นะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสุดท้ายนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ